ครับ สวัสดีพี่น้อง วังเริ่มคลิปพี่น้องเห็นบ่น้อป้ายบ้านฝาง 27 กิโลนะครับ Winya ออกจากอุทยานน้ำพองนะครับ สิมุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านฝางเนาะ ผมเปิดคอมเมนต์ของ FC บอกว่าพ่อใหญ่ Winya เอาซั่นว่า ไปติดตามถนนเลียบแม่น้ำเขื่อนกับแม่น้ำกับภูเขา จากอุทยานน้ำพองไปบ้านฝางให้แน่ หม่องใดแน่ที่เจ้าก่อสร้าง อ้าว จัดให้ครับ ไปดูว่าหม่องใดแน่นะครับเนาะ ไปเลย บนไปเลย ไปดูนะครับเนาะ ครับ อ่ะ เริ่มจากอุทยานน้ำพองนี่แหละครับ มุ่งหน้าไปอาลาด อาลาดไปทางอำเภอบ้านฝางพุ้นล่ะครับ ไปเบิ้งนี่แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เด้อ อยู่ข้างด้านนี้นะครับเนาะ ด้านขวามือ Winya นี่ครับ เปิดน้ำแม่น้ำเด้อ อ่ะ ไปดูว่าหม่องใดแน่ถนนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ เพราะ FC เพิ่นอยากรู้นะ เพิ่นอาจสิมาเที่ยวก็ได้เนาะ คาดว่าเพิ่นคงสิมาเที่ยวนะครับ เพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าถนนหม่องใดเฮ็ดแน่นะครับเนาะ ครับ ขับมาขึ้นมอมาแม่น้อยหนึ่งก็มาถึงผาสละโสดนี่ครับเนาะ วิวงามๆเด้อพี่น้องอยู่นี่เพิ่น วิวงามๆครับ ผาสละโสดเพีย โอ้ วัยรุ่นมาหลายนะครับเนาะ บรรยากาศครับ อาลาดอาลาดพี่น้อง แต่ว่ากระทางดีเด้อ FC ครับ เพิ่นที่ถามมาว่าถนนหม่องใดเฮ็ดใหม่แน่ ยกระดับในแน่ ขึ้นมาใหม่แน่ เฮ็ดหยังแน่เนาะ ครับ ไปเบิ่ง โอ้ ทางร่มรื่นนะครับ พี่น้อง ขับรถก็ระวังจักหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันรินนะครับ ช่วงนี้ฝนรินๆจักหน่อย มื่นแฮงเห็นภาพข่าวแต่ละมื้อรถลื่น ถนนลื่นนะครับ โอ้ เห็นนะครับ กะฝากฮอด FC ครับ พี่น้องทุกคนนั่นล่ะ ใช้รถใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังนะครับเนาะ ถนนดีๆเลยครับ หม่องนี้ลงค่อยจักหน่อยเด้อ เลยผาสละโสดมานี่ มีมอสั้นๆอยู่นี่ครับเนาะ สั้นแล้วก็โค้งพร้อมไหมครับพี่น้อง เห็นไหม โค้ง โค้งลงเลยเนี่ยครับ โค้งวาบลงไปเลย นี่ อาลาดอาลาดเลยครับ พุ้นเห็นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขาวจากภาคอยู่นะครับนะ โอ้ นั่นนะครับ นี่นะครับ จุดนี้นะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนี่ ตรงที่วิวสวยๆเนี่ย นี่เห็นปะ ทางลดระดับนะครับ ข้างหน้านี่ครับ ปึ๊บ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ สวยงามเลย เห็นไหมพี่น้องนี่ จากนี้เด้อครับเด้อ หันมาจากทางเขื่อนอุบลรัตน์มุ่งหน้าไปบ้านฝางนะครับ เลยผาสละโสดมานะครับเด้อพี่น้อง ตรงนั้นแหละทำใหม่ยกระดับขึ้นสูงเลยทีเดียวนะครับ ยกขึ้นสูงเลยนะครับ ตรงนี้แหละเนี่ย นี่ครับ ยกขึ้นสูงเลย งามเพราะเป็นคอนกรีตพี่น้อง เป็นคอนกรีตแล้วก็ Winya คาดว่าเนาะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดเสาหลายๆนี่ก็เพื่อว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันท่วมถนนแม่นบ่ ผู้แล่นก็สิแล่นได้ เพราะว่าหนึ่งก็สิได้เห็นเสาแม่นบ่ครับ ในเขต คันตกลงไปหั่นมันบ่ธรรมดานะ มันลึกแม่นบ่ครับ มันสูงนะครับ ถนนกับตัวเขื่อนน่ะขึ้นมาสูงไหมครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าก็เลยตีเสายาวเลย เฮ็ดงามซ้ำพี่น้อง ทำสวยงามนะครับ เป็นสะท้อนแสงพร้อมมื้อใดบุยามคืนนะครับ เนี่ยความสูงมันสูงไหมครับ เห็นบ่ เนี่ย ลึกมากได้ลงไปกับถนนแม่นบ่ครับ มันสูง เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดถนนสูงๆไว้ แล้วก็เฮ็ดเป็นฟุตบาทไหมครับ เป็นฟุตบาท เพื่อว่ากันน้ำพร้อม บ่ให้น้ำเข้าพร้อมสินะ อาจสิว่าเกิดว่ามันน้ำหลายอีหลีท่วมอีหลีก็สิสังเกตตรงที่เสานี่แหละครับเนาะ นี่ บ้านฝาง 25 กิโลนี่นะครับ ป้ายบอกนะครับ อ่ะ ระยะประมาณครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่งนะ ประมาณนั้น เพราะมันคดมันเคี้ยวเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ โอ้ น้ำขึ้น เริ่มขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับ ที่เพิ่นแนะนำมาให้ Winya มาเบิ่ง โอ้ ฝั่งนี้ก็แม่นเด้นะครับ นี่ ฝั่งนี้เขาเจ้าเอาข้างลงไหมครับ แบบต่อเติมข้างถนนลงไปไหมครับ นี่ เอาที่มันทรุดมันหยังสิ โอ้ หมู่นี้ก็เฮ็ดต่อครับ ต่อมาเลยเด้นะครับ เนี่ย เฮ็ดหมายถึงว่าตรงสโลปด้านข้างถนนไหมครับ คือบ่ให้มันพังแม่นบ่ บ่ให้ถนนมันพังลงไปนะครับ เพราะว่ามันสูง ต่างระดับกันหลาย ระหว่างไอ้ด้านล่างพุ้นกับถนนเนี่ยมันสูง เห็นไหมครับ เนี่ย นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กะเห็นตามภาพนะครับเนาะ เฮ็ดยาวตลอดเลยครับ เฮ็ดยาวตลอด แต่บ่ได้คอนกรีตเด้ หลังจากนั้นมาเป็นลาดยางนะครับ ลาดยางมาตลอดเลย สวยงาม สวยงาม นี่ มีกั้นข้างถนนนำพร้อม มีป้ายลูกศรสะท้อนแสงให้เราเห็นยามคืนนำแม่นบ่นะครับ เส้นขาวนี่สำคัญเลยพี่น้อง เฮาขับรถยามคืนนี่ สิสังเกตตรงป้ายแล้วก็เส้นร่องกลางถนนนะครับ เห็นปะ เส้นจราจรที่ว่าเขาเจ้ากั้นกลางนี่สิมองเห็นชัดเนาะ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม ขอบคุณ FC หลายๆ ที่แนะนำ ไม่เห็นน้ำทั้งพีครับ เห็นแล้วพี่น้อง แนมเห็นน้ำแล้ว แนมเห็นน้ำเนาะ แนมเห็นน้ำครับ ถนนเขาเจ้าดีนะครับ พี่น้อง ถนนเขาเจ้าดีแล้ว ดีแล้ว ดีเลยนะครับ ดียาวตลอดเลยนี่ อาดลาดอาดลาดเลย ตรงนี้มันหยังน้อนี่ อุทยานนะครับนี่ อุทยานสัตว์ป่า อนุรักษ์สัตว์ป่านี่ล่ะ อีหยังนะ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นกระจกรถผมบ่นี่ ผมถ่ายในรถนี่ ถนนงาม แต่ว่าฝนเนี่ยมันลงเม็ดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง อย่างที่ Winya บอก มันคิดอยากตกมันก็ตกมา คิดว่าอยากตกก็หยุดไปซื่อๆ นะครับ ลักษณะแบบนั้นเลย ครับ ที่พักสงฆ์เพิ่นว่า บ่ฮู้นะครับ เป็นอิหยังอยู่หั่นนะ อุทยานป่าอิหยังอยู่นี่ล่ะนะครับเนาะ ที่ตรงนี้งามๆ ดีกว้างๆ เนาะ น่าสิเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะพี่น้อง ที่ Winya โอ้ ตรงนี้ก็แม่นเด้อครับ ตรงสิไปฮอดบ้านหยังเนาะ อยู่ข้างหน้าเฮานี่ นี่ พี่น้อง เฮ็ดใหม่เบิด เอาจังซี่ สรุปง่ายๆ นะพี่น้อง ว่าสรุปเลยว่า ถนนจากอุทยานน้ำพองมาทางบ้านฝางนะครับ เขาเจ้าเฮ็ดดีเลยนะครับ ดีเรียบเลย มีการสะท้อนแสง มีการกันดินสไลด์ กันถนนสไลด์ลงไปนะครับ ขอบถนนพังนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดแล้วนะครับเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ แต่อย่าใส่ความเร็วหลายนะพี่น้อง เห็นว่าถนนดี มันเป็นทางคดเคี้ยวนะครับเนาะ พี่น้องเนี่ย สังเกตโค้งจักหน่อย เคี้ยวๆ นำที่นำทางให้เจ้าไปนะครับเนาะ เนี่ย โอ้ย แนมไปทางปุ่น บรรยากาศครับ ป่า วิว 100 ล้านเลยครับ เอ้า หมู่นี้ก็เป็นหลุมเนาะนี่ ปุ่นครับ วิว โอ้ ฟังมันปวดโพดครับ ที่ผ่านมานี่ไหม ปุ่นน่ะ เอ้ย งามงามงามพี่น้องครับ ครับเนี่ย ถนนสวยงามเลยครับเด้อ ถนนสวยงาม ขอบคุณ FC นะครับ ที่เพิ่นบอกมานะครับ ว่าให้ไปติดตามเบิ่งถนนให้แน่ครับ เนี่ยงามแล้วครับ งามแล้ว สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่อาลาดเลย นะครับบ่มีหลุมมีบ่อแล้วครับสวยงามเลย ก็อย่าสิใส่ความเร็วหลายนะ <laughs> นะครับมันเป็นทางโค้งหลายเนาะ ก็ขอบคุณ FC ผู้ติดตามเห็นว่าเฮาโค้งมาแล้วมาเจอจ้าเอรถสินะครับบางคนมาเร็วๆก็สิโค้งบ่เข้าไปกิเลนเขาเจ้า อันตรายนะครับเนาะ อันตราย มันอันตุรายอันตุรายนะครับ พี่น้อง ก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นแนะนำนะครับแนะนำให้ Winya มาพามาเลาะเบิ่งถนนนะครับเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ก็ดีนะครับค่ะ FC เพิ่นติดตามเฮาคอมเมนต์มาให้เฮาเบิ่งแม่นบ่ แล้วเฮาก็ได้ติดตามไป หรือ FC อยากให้ Winya ไปหม่องใดแน่อยากให้ไปพาไปชมไสแน่ก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปเด้อครับเด้อ Winya สิเข้าไปเบิ่งคู่มื้อ ใต้คลิปตามคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยครับ FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามาติดตามรับชม Winya นะครับ FC ใหม่ๆก็เยอะ นะครับเข้ามาก็หลายคน หลายท่านนะครับ FC เก่าๆเฮายังเหนียวแน่นอยู่ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับดีใจครับเฮ็ดคลิปออกไปแล้วก็ยังมี พี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจกันนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เฮ็ดคลิปก็อยากให้ FC ติดตามอยากพี่น้องติดตามนะครับอยาก ให้พี่น้องคอมเมนต์มาคุยกัน เฮาก็สิได้ ปรับปรุงแก้ไขอยากให้เฮ็ดแนวใดแน่สินะครับ Winya เฮ็ดได้ทุกแนวเลยครับเฮ็ดทุกแนวบ่ว่าสิเป็นกินข้าวกินน้ำกินกับข้าวกับน้ำ ไปเบิ่งไร่หมูไร่มันนาข้าวนาน้ำ เฮ็ดเบิดนะพี่น้องผสมผสานไปเลย คำว่า Winya พาเที่ยวนี่บ่แม่นพาเที่ยวเลาะไปทั่วอย่างเดียวเด้ครับเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่ง ฮั้วเบิ่งสวน วันใดที่มัน เป็นตาเบิ่งกันน่ะไปเนาะพี่น้องเนาะเอาซั่นล่ะมันผสมผสานหลายแนวโลดเนาะ อย่าสิเบิ่งแต่แนวเดียวหลาย แม่นบ่ คือเฮากินข้าวเฮากินแนวเดียวเฮาก็เบื่อเนาะ มีแจ่วต้มผัก มีซอยจุลาบก้อย <laughs> ว่าไปต้มปลาค่อใหญ่ จังซี่ บ่แม่นแต่ป่นปลาป่นปลาลวกผักอยู่พอปานนั้นมันก็ เบื่อเด้เนาะครับเนาะก็ เอาหลายๆแนวนะครับ นี่เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง ตอนปีน้ำท่วมท่วมฮอดถนนวีเด้นะครับเนี่ย นะครับนี่กำลังสิเข้าบ้านหนองผือนะครับบ้านหนองผือ บ้านหนองผือตำบล บ้านผือคือกันบ่ ฮู้เนาะเดี๋ยว Winya สิอ่านให้เบิ่ง บ้านหนองผืออำเภอหนองเรือนะครับอำเภอหนองเรือ ตำบลหยังบ่ตำบลบ้านผือหยังนี่แหละครับ นะครับบ่แน่ใจเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ นี่บ้านหนองผือน่ะเห็นบ่ครับป้ายเพลอเลยว่างั้น บ้านหนองผือนะครับ โอ้ก็มีวัยรุ่นมาเที่ยวอยู่นะครับ พี่น้องมาอย่าขับเลยเด้อ หมองนี้อย่าขับเลยนะครับเลย ต้องเลี้ยวขวาเด้อครับเด้อเปิดไฟเลี้ยวขวาจักหน่อย บ้านผือเราเนี่ยนี่เข้ามานี่นะครับเปิดเลี้ยวขวานะครับเนาะ เลี้ยวขวามาทางพี่
เดี๋ยวบอกแล้ว
เลี้ยวขวาหน้าก็มีวัยรุ่นมาเที่ยวมาหยังนะครับ วันหยุดเนาะวันเสาร์ นี่ครับบ้านผือเลี้ยวขวามาเด้อครับจะมาเร็วเด้อฮอดบ้านผือนี่ แต่ครูว่าเพิ่นอยู่ตำบลนี่หยังบ้านผือนี่นะครับเนาะ คันเลี้ยวซ้ายมาแล้ว พ่อมาเลี้ยวซ้ายก็ไปเลี้ยวขวาอยู่ข้างในเด้อครับเด้อจะตรงไปคันตรงไปพูนก็ออกพุ่นละ อุทยาน หินช้างสีพุ่นละนี่มาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ยหินช้างสีเนี่ยตรงไปเห็นมาป้ายเพิ่นบอกอยู่นะครับแต่เขาเลี้ยวขวาเขาจะมาบ้านฝางนะครับ จะไปหินช้างสีก็ตรงไปพุ่นเด้อครับน้องเด้อตรงพุ่นเด้อ เขาเลี้ยวตรงสถานที่ ปลอดบุหรี่นี่นะนะครับนี่มานี่เลยเห็นไหม เลี้ยวขวามากก็จะไม่เจอป้ายขอนแก่นเห็นไหมครับ และอำเภอหนองเรือนี่เห็นไหมครับ นั่นแหละเฮาออกมาตั้งพีนะครับ เด้อ นะครับเลี้ยวขวาออกมา เห็นบ่ Winya พาเที่ยวพาเลาะไปทัวร์เด้ครับ เด้อพี่น้องเด้อขอฝากช่องน้อยๆไว้แน่ คนบ่ดังก็ติดตามคนถ้า บ่ดังจังซี่ล่ะคนก็ติดตามหน่อยค่ะให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่มาให้กำลังใจ Winya นะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนั่นล่ะนะครับนะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ตำบลหยังเนาะพี่น้องคือบ่เห็นตำบลเพิ่นเนาะ นะครับ บ่เห็นตำบลซ้ำ บ้านผือ อำเภอหนองเรือนั่นนะแต่ว่าตำบลบ้านผือบ่นะครับ ก็ขออภัยพี่น้องบ่เห็นป้ายเนาะบ่เห็นป้ายนะครับเนาะ ครับคำว่า Winya พาเที่ยวนี่เที่ยวเบิดคุยางพาไปเบิ่งไปกินไปซ่อมไป แซมไป เกี่ยวกับหยังเฮ็ดเบิดเลยครับเนาะติดตามเป็นกำลังใจกันไปนะครับเนาะ อันใดสาระแน่บ่สาระแน่ มีสาระบ่มีสาระก็เบิ่งกันไปนะครับโครงการนี้หยังเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจึงพึ่งอยู่พุ่น ผมว่าโครงการนี้แสดงว่าเขาเจ้าเฮ็ดคู่กันน้ำเพราะน้ำท่วมมันเกือบท่วมถนนนี่เลยครับถนนที่ขับรถอยู่นี่ นะครับน้ำมันท่วมฮอดปีเด้ นะครับ เลยออกบ้านผือออกมาแล้วนะครับ มุ่งหน้าออกไปนี่ละออกไปทาง หนองเรือนะครับอำเภอหนองเรือนี่ละ นั่นแม่นอีหลีพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดคูครึ่งหนึ่งอยู่แน่เห็นบ่ โอ้ยเห็นบ่ เป็นคูกั้นน้ำผู้ใดบ่ครับครึ่งหนึ่งอยู่ อาจสิเป็นคูกั้นน้ำบ่ให้น้ำทะลักเข้ามาในนาเขาเจ้าเนาะ เป็นโครงการ ฝายกั้นน้ำสินะครับเนาะ บ่ว่ากันเขาเจ้า ก็สิมีโครงการป้องกันบ่ให้ น้ำมาท่วมข้าวท่วมหยังเนาะ ครับ ป้องกันไว้ ข้าวกำลังสิเกี่ยวน้ำมาท่วมหมด <laughs> บ่ได้เกี่ยวซ้ำนะครับ เอานี่ถนน เลียบภูเขากับแม่น้ำนะครับเด้อออกจากอุทยานน้ำพองมา ถนนก็จังที่เห็นนะครับเนาะพี่น้อง ทั้งพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ก็หม่องซ่อมแซมก็ใหม่ๆสวยงามหลายหม่องนะครับเนาะ ครับ เอาคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งถนนที่เขาเจ้าสร้างใหม่ ต่อเติม แต่งใหม่นะครับ จากอุทยานน้ำพองมาอำเภอหนองเรือนะครับเนาะ เอาสำนั้นล่ะพี่น้องเนาะมันสิยาว เบิ่งสั้นๆได้ใจความ พี่น้องให้มาเบิ่งก็มาเบิ่งนะครับเนาะ อยากรู้ว่าฝนตกๆปานนี้แม่น้ำเซินเนี่ยมันเป็นจังไดมันหลายบ่เพราะว่าอยู่นี่ เดี๋ยวหันมีเวลา Winya สิแวะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับคลิปนี้สวัสดีนะครับเนาะสวัสดีครับ